เนี่ยครับพี่น้อง
อันหลวนเอากินได้น่ะ
เอามาโทรศัพท์อ่ะ
ก็คนอ่ะก็คนอ่ะ
ใส่ในในแหละอย่าไปที่นั่นแหละเขาได้พูดเอาเออ
อ๋ออ๋ออ๋อเขายามพูดอ่ะเขาไปสุนละเขาไปอะไรหันไว้กันนี้
เออนั่นแหละ นะครับพี่น้องนี่ก็ม้วนมาแจกอ่าไส้กรอกนะครับเลี้ยงเด็กๆนะครับ อันนี้ก็เจ้าภาพนะครับคนที่โอนตังมานะคะคุณแนนซี่นะครับแล้วก็คุณนก คุณฝนแล้วก็คุณอ้วนแล้วก็คุณนิชานะครับเนาะแล้วก็มนจะทำเป็นซองหมู่บ้านนะครับวันนี้
พยายามหันเขาเฮ็ดอะไรกัน
อ่า ซองหมู่บ้านนะครับ เดี๋ยวแจกถ้าจะเดินเด็กๆก็ผู้ใหญ่ก็จะได้กินนะฮะถ้าไม่เหลือก็อดแหลก <laughs> เอ้ยขอโทษนะครับอดกิน พูดไม่พอเลย
มามานั่งกินนะไม่
ไอ้เมืองมาหนักกินนะ
นั่งมาน่ะ
เบี้ยงกันนะ ใครอะไรก้นหลงใครอะไรก้นหลง
ไอ้เมืองมานั่งกินนะ
กินหัวโหกำ
มานั่งแน่
นั่งกินได้เพิ่นให้นั่งกินอ่ะนั่งนั่ง
เออ
นั่งแน่
นั่งนั่งกินน่ะ
นั่ง
เออ
เออ
นั่งกินแน่
มาเลยนะนั่งในลูกมาเออนั่งกินน่ะ
นั่งให้กินแหละ
นั่งกินติ๊กติ๊กนั่ง
นั่ง
เนี่ยครับ
นั่งเนื้อมั่งก็ให้กินกะมาได้มากมามานั่งกิน
นั่งให้กินน่ะ
ตายนะอีนี่
อ่ากินเลยกินเลย
ไม่ได้ทำอยู่ก็จะหัว
อืม
อ๋อนั้นนั่นตั้งจอยวันนักกินนะ
อันนั้นพี่สองกินได้นะสอง
ไอ้หมอสวัสดีค่ะ
สอง
วันที่ข้า
ตั้งไหนอ่ะ
สอง
เนี่ยแหละ อร่อยจริงๆด้วยอร่อยมาก
อร่อยมากมากมาก
ขอบคุณนะคะขอบคุณ ด้วยของกันไทยน่ะที่ข้า
ลูกอ่อนก็มากนะก้นหลงก็ใครกินนะ
นะป้อมมากมาเลย
อืม
เจ้าไทยว่ากันม้วนก็ ไอ้เพชรน่ะ อืมมาหัวเขาบ่เทียมจังเฮ็ดดี
อี พอดีว่าไอ้ลื่นค่ะไอ้แต่วันนี้ลื่นไม่ได้อยู่นะครับไม่ได้อยู่เลยขอโทษเลยครับ
อีหนึ่งหาเกซี่ว่ะ
ไอ้นวลไหนที่ชมให้จังไหนเดี๋ยวพวกน้ำน้ำจิ้มอ่ะ
อะไรกินไหนมั้ง นั่งให้กินแหละ
นายมานั่ง
นางหิมประจังเลยนางหิมประจัง
นั่งมานั่งเออ
เมืองมานั่งเนี่ย
จิ้มก็อะไรอ่ะเพิ่มเพียก่อนจิ้มก็อะไรอ่ะ
หมออร่อยไหมดูดิไปหกร่วมอะไรตาบวมอะไร
มันหกรวมเหรอ
ไหนหมอหมอ
ขอบคุณค่ะเลยขอบคุณค่ะอืม
ไอ้เมืองนั่งให้กินล่ะ
อ่ะ
น่าได้มาละ อ๋อปันมันไหลกินมันมันนำเรามันไหลกินคือมากกินนะน้ำหนา
นี่ครับ แล้วก็ม้วนชื่อ
ลูกอ่อนน่ะมีไอ้มอน
มามีอะไรบ้างวะอันที่แจกอ่ะ
ไอ้ดาวอ่ะมีเฮิรน
เออ แล้วก็จะมีเจลเล่นะครับแล้วก็
เอามูดมาบ้างเขาแจกทันที
จะมีนมก้อนแล้วก็จะมีข้าวนมพันโอนะครับเป็นขนมเมืองไทยเนาะนะครับ ขนมพันโอจะแจกเดี๋ยวค่อยแจกกินเสร็จแล้วค่อยแจก
ในอย่าง
เออเออมา <laughs>
เนี่ย
ไอ้กอง
อร่อยจริงๆขอบคุณค่ะ
ไอ้พวกผมมาเลยเนี่ยบอกเลยนะ
กองกองกอง
เอากันไปแบบขอบคุณค่ะในเขาเนี่ย
สวัสดีครับ นะครับก่อน สวัสดีครับลูกสวัสดีครับก่อน
เพใครอะถามมากินนะกินได้ยำนา
ว่า มันเชียงรายหลอนก็
เพียดชอบขุนหูขุนหูมันจิ้มน้ำจิ้มมันเพียเลย
ตอนนึกไปเอาน้ำนั่นตอนนี้น่ะอีน่ะ
นี่อย่าเฮือนนี่เฮือนนี่ว่ะ
ตีเกียร์เหรอ
คือมัน
เจ๊ก็ซื้อมาสามหมื่นห้าสิบถุง
กับใครจำเอาก็ว่าจำเพชรนะอ๋อนั่น
กอง ไอ้ต้นหันมั่งนะ
ฮะ
เออแล้ววะ
ไหนเอาหน่อยมัดถุง
อ่ะเมื่อมานานกินได้เป็นไทย
น้องหวานน้องหวานอาจารย์น้องหวาน
หวานอะไรลงคนไทยเนี่ยมั้ง
ว่าเหินหวานว่าหรอการไทยหวานว่า
หมอการเปิ้นล่ะ
อร่อยอร่อยนะอร่อยเลยอร่อยคุกคนนะ
อร่อยนานนี่ได้นี่วะบ้ากูก็อร่อยนานนี่แน่
อร่อยอร่อยอร่อยว่ะวานหนาเนี่ยนะหมอหังหมอกันไทยเลยหมอหังกับมึงไทยเลย ว่าเกลือ
อร่อยนานนี่ล่ะ
เออว่านั่นน่ะ อร่อยว่ะอร่อยวานหนาร้านนั้นคือมาในวานหนาวานหนา
ไอ้หลวงไอ้ไอ้หลวงกลับคือกินส่งทุก
มาหัวกันไทยเหรอ
อ่า
งาน
ออกหมดเลยพี่มีเราจะหันหมดเลยนะ
นั่นน่ะนั่นคือ
บอกเขาละ
เป็นเอาอยู่
เป็นไร
เออ ให้ลื่นกันแล้วเมื่อไหร่ให้ลื่นมา
ดึงกับดึงกับเบี้ยง
มันให้ลื่นเขาไม่มานะ
ไม่ไอ้ลื่นทองอะไรไม่ไอ้ไอ้ลื่นหนอนทองเจ๋งกับเจ๊โย
เดี๋ยวเก็บไว้ให้เดี๋ยวเก็บไว้ให้ไม่เป็นไร
มักกันนั่น
นะครับขอโทษเลยลื่นเขาไม่หลอกกล้องนะฮะ
นั่นน่ะอิงหันที่น่ะ ตอนยังกินพี่เลย
น้ำลายไม่ตอกไม่ปอกไม่ใหญ่ตอกมันมันจมน่ะ
ก็มีอยู่ฮะก็วานมีบ้างก็หันดำหมอ
จมน่ะ
กำได้จับมาแบบหูกำพัน
โอ้ยเอาพัดมันมากกันไว้การไผ่ชนถูกที่นี่กาพองดอก ก็คือการนั่นไหนการไผ่ปัด
ชนถูดินเผา
ที่ปืนก้นหลังมีทับ
ไอ้กุยหลงตัวกลาง
ตัวว่าบ่กำหัง
อ๋อก็พันนั้นโบยก็อาจขอแข็งไอ้แข็ง วานาที่ขนาดไหนก็มักหัวเท่าไหน
สีกับมัก หวานหวานหวานอ่ะ
ได้กิน
หวานหลายๆ
นะกองอยู่นั่นนะกอง
กว้างไอ้กว้าง
อยู่ปุ่นกะ
ไปนู้นไปนู้นไป ไปนู้นไปนู้นไปหาเพื่อนนู่นไป
เอออย่างเงี้ยกินอิ่มดีนะครับบางคนก็ไอ้นั่นเดี๋ยวมนก็จะไปอีกหมู่บ้านหนึ่งเนาะ
การนำแน่ก่อนเนอะไอ้หม้อ
ลงอ่ามันตาดีไข่เก่งกับพี่เป็นหนู
มีทองบูนะ
น้องหวาน
สวัสดีครับนะ หันไอ้นั่น
ไกลๆโอนบานน่ะ
ว่าสวัสดีครับเนี่ยว่า
มาลูกชาเมียนเขี้ยวเออ
นะครับขอบคุณขอบคุณทุกๆคนที่ได้โอนตังมานะครับแล้วก็
มันจะเมียวเหมียวในจังอันเขาซื้อมาถุงถ้อยได้ทางผิดเดียวนะถุง
หลังจากคลิปนี้แล้วมนก็ได้ปิดบัญชีไปแล้วนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะมนจะเลี้ยวอีกหน่อยนึงค่อยเปิดใหม่นะครับถ้าคนอยากจะทำบุญจริงๆนะครับใจบุญจริงๆอ่ะกินได้ป่ะมันปอกอ่ะเออน่ะ
จะเมียวเหมียวได้หรือเนาะไอ้สามารถกินได้บานน่ะ มาเอาเอากินได้มันนำหนาไม่โอนเหี่ยว อันนี้ลงเดียนหน่อยไหมด่วนได้ทำได้ดีละเอากินก็เสียที่ก็
คนมาแฉะให้เราน่ะ
เออเว้นเสียทุกวันก็ลงกินนั่นนะน้ำหมูละว่า
ลูกชายมันกินได้หรอจังไหน
อาโล
ทิ้งทิ้ง
ไว้
แล้วก็แล้วเนี่ยมนก็จะสต็อปกล้องนะครับ แล้วก็จะ
น้ำมันน้ำ
ไปอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ ถ้าถ้าเกิดว่ากล้องไม่ตัดก่อนนะถ้ากล้องตัดมนก็อาจจะทำเป็นสองคลิปนะครับแล้วก็จะมีอะไรมาแจกมาแจกเลยตอนนี้ก็เลย
หวาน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 ตั้งมาหวานหวาน
วันนี้กินโอ้ ดูของฝามาเนี่ยนี่กลุ่มเขาแก่
อันนี้ก็ที่หน้าก่อสร้างนะครับ
มาใครต้องกินข้าวก็
เพราะว่าเด็กๆมันเป็นติดถนนใหญ่นะฮะติดถนนใหญ่บ้านมนนะครับ
เออหลวนได้ต้มหนาแล้วกินนั่งกินเหลืองได้มา
มาใช้กันนั่นเป็นนายเคทั้งเคที่มันก็มาถึง
ทีนี้ขั้นตอนต่อไปก็คือแจก เจลเล่แล้วก็ขนมไอ้นั่นนะครับ
เออ
นะ
กินกันอ่ะ
อืม
คุณชูมาเนี่ย
เอาที่เถอะทำเมื่อปังมันพ่อหาหวานอ่ะ
อ่ะ
ไม่ตัว
แจกแล้วแจกอ่ะ
ไม่ตีกวาง เตี้ยพี่กวาง
มูนะเออนั่นแหละ เออ
ก็
ไหนเฮ้ย
ก็ลิ้นกับปานนี้มันกินทางแล้วปานนี้ดู
เออ
มุนหวาน เออ
ทันเด็กคนนี้น่ะ
เออนั่นแหละขอบคุณครับนะมีใครก็อ่ะ
อ่า
เออครับนะเออ
เออเปิ้นวันนั้นว่ากูก่อน
ครับนะ คุณค่านะ
เออเปิ้นวันนั้นเออเปิ้นวันนั้นได้กินดิเปิ้นวันนั้นได้ครับเลยเออเปิ้นวันนั้นเปิ้นวันนั้นได้กินมาพูดก็ได้กินนะ
ท่านค่า ของเมืองไทยนะครับเนี่ยเรียกจะกินของเมืองไทยครั้งแรกนะครับ
ไม่กลัว
ขอบคุณค่าถ้าเป็นผู้หญิงต้อง
อะไรเป็นนี่งี้เลยมันมันแค่ซื้อมาดิ
ถ้าเป็นแม่ยิ่งต้องว่าขอบคุณค่าถ้าเป็นคนใจก็ขอบคุณครับเออ
ครับ
ควรว่าควรเขาว่า
อืม
ครับหนึ่งก็
อืม
เออ
ว่านั้นนะ
เออว่ามันค่า เอากองเอา
กูไม่กูก็อ่ะมีกูกองอ่ะมี
พายพายไงเออนั่นแหละมาปอปุ่งกำหน้ายิบกังเลยยิบกังเลยนะ
พวกตัวไอ้โตให้กูได้กิน
เอาอันนั้นไง
เอ๊ะหันมาเลยกูก็อยากได้กูก็นะ
ยักษ์ด้วยกันดำๆอ่ะ
เออนั่นแหละ
เออยิ้มไปยิ้มไปยิ้มไปยิ้มเดียวละ
โอเคนะครับก็ตอนนี้มนก็จะไปหมู่บ้านอื่นนะครับ
ยิ้มเดียวละ
ที่ไหนได้
อยากแท้
ยิ้มเดียวละยิ้มเดียวละสองอันเหรอนั่นน้ำเนี่ย
ไอ้เสียวให้นั่นไอ้เสียวให้จุกก่อนนั่น
อ่ะ
นั่นก็สองอันก็ได้อ่ะ
เออก็สอนก็เลยกะ
น้ำเปรี้ยวดู
เออมันเป็นหางปอ
กะเฮินกะเฮิน
มาบิด
มีอันไหนมีเยาไหนก็เออเออ
โย น
ไหนก็ลูกอมอ่าไหนก็เป็นลูกอม
เออย่องเดียวละย่องเดียวละ
เป็นนมก้อนนะครับเออนมก้อน
เอออีช่วยเสียง
แจกเยอะหน่อยนะครับเพราะปิดคลิปแล้ว
อ่าเราผู้หยิบเสียพวกตาหนึ่งกีนะเฮ
เออ
ว่าเช่นไหนก็หูแหละ
เอาไปนะเอาไปนะฮะ
พวกตาหนึ่งกีนะเยา
อ๋อ คุณบงก็กินนะ
คงมีอยู่ว่ามาไหนก็ดูกันกิน
ก็มุ่น
อันนั้นเด็กอติงเนี่ยในสองอันนั้นกันเมื่อเมื่อไอไอก้อนคือค่ะไอไอเขาโอมาไว้ตรงสองอันนั้นน่ะ
ทางเดียนไว้เออ
ไอก้อนคือค่ะ
นี่ครับโอ้โหยายสามอย่างนะกินอิ่มนะอิ่มท้องแล้วก็ อะไรนะ
เอ็มโม
มาปันเจอ โอ้ยมวยก็
แค่ชอบจะคำก็มี ชอบชอบกันตึกไปจันจังกิน
นั่นเออเมียนั่นนั่นกินหนูมา นั่งกินน้ำ
เออนั่นน่ะเดี๋ยวไปให้ลื่นในสองอัน ของหวานน่ะดูได้ดูได้ดูได้เออแหละ
เออเขาเป็นใครมาชูดูบ้านนี่ใครอะ ดูกินไหน
จะบังปิงก้าว
เปิดได้เปิดปันได้ปัจจะเปิดปันลูกเขาแหละ
พูดอะ
เอาเที่ยงกันก้นหนูไอ้ก้นหนู
น่าเปิดพายังไม่เปลี่ยนนะพี่น้องไม่เคยได้กินกันเนาะ
เย่มาเกานั่นก็
อยากเส้นไหนกูกลัวขนาด
อ่าเนี่ยครับ
มีห้างกวางมีเอามีห้างกวาง
ปันไหนไม่หรอก
เอาอะไรพี่ไอ้ไอ้บ้านเอาไอ้บ้าน
มันกันหนึ่งยิ้ม
กาไม่เอาเมื่อถาด
มา
เมื่อไม่
มาไปฟังไอ้บ้าน
อะไรกวาง
นี่ครับในหมู่บ้าน โอเคนะครับพี่น้องตอนนี้มนก็ปิดฉากก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดอีกนิดนึงมนก็จะไปอีกหมู่บ้านหนึ่งแต่ว่าอ่าจะเป็นทั้งอีกคลิปหนึ่งนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่หมู่บ้านมนเนาะนั่นตอนในคลิปมันก็จะยาวเกินไปนะถ้าเกิดว่ามนตัดต่อเป็นนะมนก็จะเป็นคลิปเดียวมนตัดต่อไม่เป็นมนก็จะทำเป็น จะทำเป็นสองคลิปนะคะพี่น้อง นะแต่ว่าเป็นเจ้าตันอาเป็นเจ้าภาพอันเดียวกันนะครับ มาก่อนไปเลยกินมากันนะ อันไหนเต้าไหนเออนั่นแหละ
ร้อนก็ด้วย
เพราะว่าคนหลงก็อ่าผู้ใหญ่ก็อยากกินด้วยเนาะมันก็เลยไม่รู้ทำยังไงเนาะอยากมากิน <laughs> ไม่ต้องมากินก็ไม่ได้มาแต่ว่ามนซื้อมาเยอะมากนะครับตอนนี้ก็อิ่มกันทุกคนโอเค ไม่ส่งเลยที่นี่มึง มองจ้าแนวเลย